หญิงเกิดอาการชักขณะขี่รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนแท่งบาริเออร์เกาะกลางถนนบาดเจ็บ เมื่อเวลา 23 นาฬิกาศูนย์วิทยุกู้ชีพปราการได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนแท่งบาริเออร์เกาะกลางถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณสามแยกแพรกษา ถนนสุขุมวิทตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงได้รีบประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ที่บริเวณเกาะกลางถนนบริเวณสามแยกพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายมีอาการชักเกร็งมีแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการใกล้ๆกันนั้นพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียน3กไก่ขไข่7711กรุงเทพมหานครล้มอยู่ในสภาพเสียหาย ตะกร้าหน้า รถ พังยุบ จากการสอบถามนายเอกสิทธิ์แดงเปี่ยม อายุ34ปีผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองนั้นจอดรถติดสัญญาณไฟจราจรอยู่ขณะที่ไฟเขียวคนเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากไหนตนก็ไม่ได้ทันสังเกตพุ่งเข้าไปชนแท่งแบริเออร์เกาะกลางถนน ก่อนจะล้มลงไปนอนชักเกร็งอยู่กับพื้นถนน ตนจึงขี่รถไปดูอาการพร้อมโทรศัพท์แจ้ง 1669 ให้มาให้ความช่วยเหลือ
ว่ามันเกิดยังไง
มันคือผมไฟเขียวจอดแล้วแต่ผมจอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอไฟเขียวพอดีพี่ ผมก็คือขี่ออกมาแต่ผมไม่เห็นเขาหรอกว่าเขามาจากไหนไงเห็นเขาพุ่งมาเนี่ยตั้งแต่รอยนี่เลยพี่พุ่งมาแล้วหัวเขานี่ ใช่พี่
ก็คือเห็นเขาพุ่ง
ก็ไม่มีผมรู้ว่ามีรถมาชนตูดเขาหรืออะไรนะแต่มันไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะคือเขาพุ่งมาเลยข้ามมาเลย
ใช่ครับ ใช่พุ่งมาเลยพุ่งมาแบบว่าไม่หักไม่อะไรคือตรงมานี่เลย
อ๋อคือเขามาจากทางแพร่กษา
ใช่ครับแพร่กษา เลยโทรหา
ชนเสร็จก็มีอาการชัก
ใช่พี่
ตอนเขาขี่มาเนี่ยพี่ขี่ตามหลังเขามาใช่ไหม
เปล่าครับผมจอดติดไฟแดง
อ๋อตอนติดไฟแดง
ใช่แต่เขามาจากข้างหลังผม
แล้วตอนจอดติดไฟแดงเนี่ยเขามีอาการชักอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
พุ่งมา คือผมจอดติดอยู่พี่คือจังหวะไฟเขียวพอดีอ่ะผมเห็นเขาพุ่งมา พอดีเลย
แต่คือไม่เห็นเขาชักตอน
ใช่ไม่เห็นพี่ชนเสร็จแล้วก็มีอาการชัก
กี่ครั้งอะคะพี่
ก็ประมาณ5 นาทีพี่
ชักประมาณ5 ทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมเลยโทรเรียก
News24 นางสาวปรางทิพย์จินดามรกต นายนพดลลมเย็นจังหวัดสมุทรปราการภาพข่าว เดี๋ยวราชทิพย์ศรีรายงาน